เมื่อกี้เนี่ยมี โยมผู้หญิงคนหนึ่งถามเรื่องภาวนา เนาะน่าสนใจมาก เนาะถามเรื่องว่า ภาวนาไปแล้วเห็น ไม่เหมือนกันสักวัน บางวันก็สงบบางวันก็ไม่สงบอะไรประมาณนี้ นะ พวกเราจะเข้าใจผิดคิดว่าการภาวนาเนี่ย จะได้เกิดปัญญาในทางความคิดไม่ใช่ ปัญญาในทางวิปัสสนาไม่ใช่ความคิด เป็นการรู้ตามความเป็นจริง ที่เกิดขึ้น รู้ในความเป็นจริงคืออะไร นี่แหละคือโยมโยมผู้หญิงเมื่อเมื่อเมื่อเช้าในที่พูด อ่าบางวันก็เป็นอย่างนี้บางวันกลับเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ยไม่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 เหมือนกันสักวัน ที่จริงเนี่ยถ้าเราดูดีๆไม่เหมือนกันทักนาที สักชั่วโมงเห็นไหม นั่นแหละเรียกว่าเห็นตามความเป็นจริงว่ามันไม่มันไม่จริง อารมณ์นี่ไม่จริง อ่ามันเกิดเกิดดับดับไปเดี๋ยวก็น่นมาเดี๋ยวก็นี่มาเห็นอย่างนี้แหละเรียกว่าวิปัสสนา อ่ะ ไม่ใช่ว่า โอ้วันนี้สงบ นะเราก็เอาความสงบนั่นแหละเป็นเป็นจิตซะ เหมือนเมื่อคืนที่พูด ที่จริงความสงบเนี่ยเป็นอาการของสมาธิ แต่สักสักพักก็พอเราออกจากสมาธิมันก็เป็นไม่สงบแล้ว อันนั้นก็ไม่จริง เห็นไหม ผู้ที่จริงๆอ่ะคือผู้รู้ผู้ที่เห็น ผู้ที่เห็นว่ามันสงบ รู้ไหมเห็นอนิจจังเห็นยังไงเห็นแบบนี้แหละ เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความไม่จริงแปลว่าไม่เที่ยง อ่าหลวงตาเคยถามตลอดว่าเชื่อไหมว่าหลวงตาเนี่ยเคยเป็นเด็ก ทำไมถึงว่าหลวงตาเคยเป็นเด็กแล้วเด็กหายไปไหนล่ะ ฮะ มันหายไปไหนล่ะมันไม่จริงใช่ไหม เหมือนเรื่องเมื่อวานเนี่ยทำไมเราไปทุกข์กับมัน เรื่องปีกายเนี่ยทำไมไปทุกข์กับมัน อ่า ทั้งที่มันไม่จริงเห็นไหม อ่าเรื่องเมื่อวานเนี่ยเหมือนชาติอดีตเลยนะ ถ้าเราภาวนาถึงจุดอ่าที่มันสลัดสัญญาได้ไวขนาดเนี้ย เรื่องเรื่องเมื่อวานเนี่ยเหมือนกับชาติอดีตเลยนะชาติก่อนเลย ถ้าเราอยู่ปัจจุบันโดยแท้จริงๆ ถ้าเราเป็นเองอะนะ มันจะไม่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 เอาแต่ว่าถามว่ารู้ไหมรู้ถ้าระลึกรู้มันระลึกรู้ไปแต่พอระลึกรู้ปุ๊บถ้ามีคนถาม มันก็จะวางไปเหมือนกับอยู่ปัจจุบันจริงๆชาติอดีตก็จะเหมือนเหมือนเมื่อวานเนี่ย อ่า ส่วนอนาคตมันก็จะไม่มี เห็นไหม มันจะไม่มีความหวัง พวกเราเนี่ยมีความหวังหรือมีอนาคต พวกเราอยู่ด้วยความหวังไง มันก็เลยผิดหวัง เมื่อไหร่เริ่มหวังมันก็เริ่มผิดหวังแต่เริ่มหวังแล้ว อ่ะเห็นไหม แล้วแล้วมันจะสร้างความกลัวนะความหวังเนี่ย อ่า รู้ไหมอนาคตเนี่ยน่ากลัว อ่าเห็นไหมเหมือนความตายเนี่ยหลวงตาเคยพูดว่าความตายไม่ได้น่ากลัวหรอก ความกลัวต่างหากที่น่ากลัว รู้ไหม อ่า อ่าความกลัวนี่แหละน่ากลัวไม่ใช่ความตายหรอก ตายเมื่อไหร่ตายด้วยวิธีไหนก็มีคุณค่าเท่ากันในชีวิตนี้ นะ อ่าถ้าเราคือมัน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 ตายไม่จริงไง ทำไมถึงเรียกว่าตายไม่จริง มันตายอย่างเงี้ย ตายแล้วก็ไปใหม่เหมือนกับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนบ้านเฉยๆ เคยเห็นปูเฉฉวนไหม อ่ะเข้าตรงเนี้ยตรงนี้อยู่ไม่ได้ก็ไป เข้าตัวใหม่ อันนี้พูดถึงเรื่องภพชาติเรื่องความตายมันไม่ตายจริงหรอก ไอ้ตายเนี่ยคือตัวเนี้ยเนี่ยไอ้ตัวเคยเป็นเด็กเนี่ย แต่ไอ้ตัวนั้นไม่ตายทีนี้ไอ้นั้นแต่ว่ากลัวเป็น ไอ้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 นี่กลัวไม่เป็นไม่รู้เรื่อง แต่ไอ้ตาไอ้ไม่ตายนะอ่ากับกลัวเป็น หลวงตาเคยพูดคำหนึ่งว่าผู้ตายไม่กลัวผู้กลัวไม่ตาย ผู้กลัวคือจิตเนี่ยไม่ตาย อ่า อ่า ไปเรื่อยของมัน อ่า อ่า หลวงตาก็เลยว่ามันไม่จริง เห็นไหมเราไม่มีอยู่จริงๆ ถ้าเข้าไปถึงตัวนี้แล้ว ไม่มีเราเพราะไม่มีเราก็ไม่มีทุกอย่าง เห็นไหมนี่คือเข้าไปถึงสุญญตาหรือเรียกว่าอนัตตาก็แล้วกันอนัตตาเห็นไหมไม่เที่ยงไม่จริง ฮะ เห็นไหม